ครับเพื่อนๆที่คงเคยได้ยินชื่อคุณแม่ดร.สิริกรินชัยนะครับ ซึ่งเป็นพุทธสาวิกาอีกท่านหนึ่งที่มีความองอาจในการประกาศพุทธธรรมสำหรับชาวพุทธ โดยเฉพาะคุณแม่ดร.สิริกรินชัยนั้นมีความรอบรู้ในส่วนของปริยัติจากครูบาอาจารย์สายกรรมฐานหลายสำนักนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ระหว่างนี้ กระผมอาจารย์ดร.Saen Chadaram มีโอกาสได้ศึกษาลาเพศออกมาจากพระพุทธศาสนา เพราะกำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศอินเดีย เนื่องจากขัดสนเรื่องทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียน จึงมาขออุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วก็ลาสิกขา แล้วก็ทำการท่องเที่ยว โดยรับใช้ครูบาอาจารย์สายแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย ช่วงแรกๆก็รับใช้บริษัทหลายบริษัทด้วยกันนะครับ จนในที่สุดบางท่านก็เกิดความคุ้นเคย ก็อยากให้ดูแลจัดการท่องเที่ยวที่ประเทศอินเดียโดยตรงให้กับกลุ่มชาวพุทธ ต่อมาก็ถูกกลุ่มที่เป็นบริษัทบ้าง กลุ่มที่เกิดความไม่พอใจในบางส่วน ก็บอกว่าอาจารย์ดอกเตอร์แสนนั้นไม่มีบริษัท เป็นบริษัทเถื่อนรับดูแลการท่องเที่ยวในอินเดียแบบเถื่อนๆ ในที่สุดก็เลยต้องมาจดจัดตั้งบริษัทขึ้น แล้วก็มีหลายท่านได้ให้กำลังใจว่า อาจารย์มาเรียนอินเดียตั้งเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ก็ อย่าไปทำงานอย่างอื่นเลย ก็อยู่ตรงนี้ดีกว่า ในที่สุดก็เลยได้รับใช้ในเรื่องการท่องเที่ยวโดยเพื่อนๆชาวอินเดียหลายคน ช่วยเหลือในส่วนของการจัดการดูแลการท่องเที่ยวในประเทศอินเดีย จนในที่สุดก็มีบริษัทการท่องเที่ยวของตัวเอง พลังบุญกรุ๊ป ซี แอล ซี ซึ่งต่อมาก็ มีการติจากหลายๆฝ่ายบอกว่าอาจารย์ดอกเตอร์แสนน่ะไม่มีใบมัคคุเทศก์จนในที่สุดก็เลยต้องมา ฝึกฝนเป็นมัคคุเทศก์ แล้วก็ทำการท่องเที่ยวต่อไป เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยคณะของ เจ้าประคุณสมเด็จป.ประยุตโต โดยมีคณะศิษยานุศิษย์มีท่าน ศาสตราจารย์สง่านิลวรางกูล ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สุเอ็ดคชเสนี ได้เกิด อยากจะไปแสวงบุญแล้วก็กราบนมัสการเจ้าประคุณสมเด็จขณะนั้นดำรงสมณศักดิ์เป็นพระธรรมปิฎก ทางบริษัทท่องเที่ยวของเพื่อนที่ประเทศอินเดียก็เลยให้ ช่วยดูแลในเรื่องของการ ดูแลคณะที่ไปในครั้งนั้น มีโอกาสได้รับฟัง เจ้าประคุณสมเด็จพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณท่าน ของเจ้าประคุณในขณะนั้น ของพระเดชพระคุณในขณะนั้นและของเจ้าพระคุณสมเด็จในปัจจุบันที่โรงแรม พระพุทธโฆษาจารย์ การที่มีโอกาสได้ดูแลรับใช้คณะ จึงได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะตลอดการเดินทาง กับผมเองเมื่อสมัยเป็นสมณเณรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด บวชตามประเพณีก็ตั้งใจว่าจะ ศึกษาลาเพศหลังจากที่สอบนักธรรมแล้วก็ไปอยู่ปริวาสกรรม เมื่อไปอยู่ปริวาสกรรม ครั้งหนึ่งที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ที่อยู่ เป็นผู้ให้กรรมฐานในขณะนั้นก็ได้ ชวนมาอยู่ต่อที่อำเภอด่านเกวียนจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้สมาธิตั้งแต่จุดแรกที่อำเภอนางรองแล้วก็มาต่อยอดที่อำเภอด่านเกวียนที่จังหวัดนครราชสีมา ก็เลยเกิดความ ติดใจในรสชาติของสมาธิ จึงไปขอพ่ออยู่ต่อในพระพุทธศาสนา พ่อก็ให้อยู่ต่อแล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียน จนมีโอกาสได้เรียนมหาวิทยาลัยสงฆ์ ตอนแรกก็เรียนบาลีที่วัดชนะสงคราม แล้วก็ ประโยคหนึ่งถึงประโยคสาม ประโยคสี่ก็ไปเรียนต่อที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ แต่ก็สอบตกจนจบ ปริญญาตรีก็เลยได้ไปต่อที่ประเทศอินเดีย ด้วยความหวังว่าเมื่อเราไปแดนพุทธภูมิแล้วน่าจะเป็นพลังที่สำคัญในการช่วย ให้เราได้ สมาธิกลับคืนมา อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ได้ไปเรียนอินเดีย แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งได้ศึกษาลาเพศมา หลังจากที่ได้ฟังลูกศิษย์ของเจ้าประคุณสมเด็จ ในการเดินทาง สิบ กว่าวันที่ประเทศอินเดีย ก็เลยตัดสินใจมาอยู่กรรมฐานกับคุณแม่ดอกเตอร์สิริกรินชัยที่ยุวพุทธิกสมาคม แห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ ก่อนที่จะมาอยู่นั้นตั้งแต่เป็นสามเณรเมื่อได้สมาธิแล้ว ก็อยากจะต่อยอดของสมาธิที่ได้ในครั้งนั้น แต่ก็ไม่สามารถที่จะให้เกิด หรือเข้าสมาธิได้ จึงมีความขวนขวายแล้วก็ตั้งใจแล้วก็รีบเร่ง แล้วก็มุมานะอย่างหนักจน เรียกว่าเอาเป็นเอาตาย จนในที่สุดก็ด้วยความอยาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าขณะนั้นเราเกิดความอยาก หลังจากที่นั้นไม่เรียนรู้ทีหลังจึงได้เข้าใจ ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้ อันนี้ก็ ทั้งโรคกระเพาะไมเกรน แล้วก็โรคอีกหลายๆโรค ที่รุกเร้าจนศาสตราจารย์นายแพทย์สุเอตคชเสนีขณะนั้นท่านก็ไปศึกษาต่อแบบนักศึกษาผู้ใหญ่ที่ไปเรียนต่อทางด้านภาษาสันสกฤต และก็ภาษาฮินดี ท่านซื้อยาไปให้ไปแต่ละครั้งก็ยกไปเป็นลังเป็นลังเลย แล้วท่านก็บอกว่าโรคกระเพาะโรคไมเกรน โดยเฉพาะไมเกรนท่านบอกว่ารักษาไม่หาย ซึ่งท่านก็ซื้อยาให้ไปเป็นลังๆเลย ซึ่งก็ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง แล้วกระผมหายจาก ไมเกรนอย่างไร หลังจากที่ได้ไปอยู่ปฏิบัติกรรมฐานที่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ในครั้งนั้น ประเด็นที่ผมประทับใจมากๆก็คือตอนที่ อยู่ที่นี่นะครับ โรคกระเพาะแล้วก็ไมเกรน แล้วก็ เกิดสมาธิอีกครั้งหนึ่งจึงทำให้ผมนั้น สามารถจดจำแล้วก็ทรงจำในความเมตตาของคุณแม่ดร.สิริกรินชัยเป็นอย่างมากจึง ขออนุญาต รำลึกถึง คุณูปการที่คุณแม่ดร.สิริกรินชัยได้ให้ในครั้งนั้น จำแม่นอยู่คำหนึ่งบอกว่าตอนนั้นกระผม ครูบาอาจารย์ท่านอื่นได้ให้กรรมฐาน แล้วในวันหนึ่งคุณแม่ ครูบาอาจารย์เหล่านั้นก็ได้ให้แต่ละคนขึ้นแสดง ความรู้ ความสามารถในการพูดในการแสดงหรือว่าสอบอารมณ์ในที่ประชุม หลังจากที่กระผมพูดเสร็จซึ่งคุณแม่ดร.สิริท่านก็ไม่ได้มาอยู่ในห้องประชุมแต่คุณแม่ท่านฟังอยู่ที่ห้อง ท่านก็เลยให้คนมาตามบอกว่าเมื่อสักครู่นี้พระองค์ไหนพูดช่วยเชิญนิมนต์ท่านมาหาหน่อย พอไปแล้วก็เลยได้พูดได้คุยกับท่าน ท่านก็เข้าใจว่า คิดว่าเป็นพระ ที่จริงเราก็จะบอกว่า เป็นคล้ายๆพระก็แล้วกันเพราะว่าเพิ่งสึกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็มีโอกาสได้มาอยู่กรรมฐานกับท่านปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปลายปลายปีหรือว่าต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นความทรงจำที่ระลึกถึงท่านอยู่เสมอ เมื่อมีโอกาสได้รู้จักกับคุณนพเก้า ก็เลย ขออนุญาตนำความรู้สึกและความรำลึกถึงคุณแม่ดร.สิริกรินชัย ที่จะมีการจัดงานขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ที่วัดสะเกษ ซึ่งถือว่าเป็น น้อมรำลึก หนึ่งร้อยแปด ปีชาตกาลแด่ พุทธสาวิกาโลก ผู้จุดประกายปัญญาในใจศิษย์ทั่วแผ่นดิน นะครับ ณ วัดสะเกษ ราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร อันนี้ก็กำหนดการก็ตั้งแต่ แปดนาฬิกา จนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ท่านใดที่มีโอกาสก็เชิญได้นะครับที่วัดสะเกษนะครับ ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงส่งผลให้ ทุกท่านประสบแต่ความสุข และก็ความเจริญความสมหวังที่ดีงาม ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะทางโลกและก็ทางธรรมทั้งสองทาง ขออนุญาตกราบสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ